หัวไม้หน้าเด้งจาก Leborn ใช้แล้วตีไกลขึ้นจริงไหม เดี๋ยววันนี้ผมพาไปพิสูจน์กันครับ วันนี้นะครับเราได้ผู้ทดลองเป็นโปรจอม ผมจะให้เขาทดลองตีหัวไม้ 2 อัน อันแรกคือหัวไม้ปกติที่เขาชอบที่สุดที่ไม่ใช่หัวไม้หน้าเด้ง และอันที่ 2 คือหัวไม้หน้าเด้งของ Leborn แล้วเรามาดูกันว่าถ้าเขาตีโดนเต็มๆใน club head speed ที่ใกล้เคียงกัน หัวไม้ที่หน้าไม้ปกติกับหัวไม้หน้าเด้งของ Leborn อันไหนจะไกลกว่ากัน เริ่มกันที่หัวไม้ที่หน้าไม้ปกติครับไม่ใช่ไม้หน้าเด้ง ผมขอเอาเทปกาวมาปิดไว้ เพื่อไม่ให้กระทบกับแบรนด์อื่นนะครับไปแล้วนะครับ โดนเต็มๆเลยนะครับลูกนี้ club head speed อยู่ที่ 98 ไมล์ต่อชั่วโมง ตีมาได้ 272 หลา ก็ถือว่าเป็นระยะที่ดีมากนะครับ ไม้ที่ 2 เป็นหัวไม้หน้าเด้ง Leborn Taycan Plus ลูกนี้โดนเต็มๆเหมือนกันนะครับ หน้าเด้งของ Leborn จะไกลกว่าหรือสั้นกว่า ลูกนี้ club head speed อยู่ที่ 97 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ตีเบาลง 1 ไมล์ต่อชั่วโมง แต่โปรจอมตีมาได้ระยะ 290 หลา ไกลกว่าหัวไม้ทั่วไปที่หน้าไม้ปกติถึง 18 หลา นี่ขนาดตีเบาลง 1 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ข้อสรุปที่ได้คือ หัวไม้หน้าเด้งของ Leborn Taycan Plus ไกลกว่าถึง 18 หลา ที่ไกลกว่าครับ เพราะหัวไม้หน้าเด้งตัวนี้มีค่าคอเกินกฎข้อบังคับในการแข่งขัน จึงมีอัตราการเด้งและส่งลูกไปข้างหน้ามากกว่าหัวไม้ทั่วไป ใครที่ไม่ได้เอาไปใช้ในการแข่งขัน driver หน้าเด้งของ Leborn ตัวนี้น่าสนใจมากครับ อย่างน้อยต้องมีเพิ่มระยะได้อีก 10 หลาแน่นอน